ในเรื่อง Mahouka ก็มีตัวละครสาวต่างๆ นานามากมาย ที่แต่ละคนนั้นก็มีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไป ทั้งความสวยความน่ารัก ความหุ่นดีที่ไม่เหมือนกัน ถ้าหากนางเอกของเรื่องไม่ได้เป็นไปอย่างที่คนเขียนเขียนไว้ แต่เป็นตัวของผู้ชมเองที่สามารถกำหนดได้ว่าใครเนี่ยเหมาะที่จะเป็นนางเอก และตัวละครตัวไหนถึงจะเหมาะสมกับคำว่าตัวละครเอก นางเอกสำหรับเรื่อง Mahouka จึงก่อกำเนิดคลิปนี้ขึ้นมาก็คือ คุณอยากให้ใครเป็นนางเอกในเรื่องของ Mahouka สวัสดีครับผม BasSenpai นะครับผมก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปเลยนะว่า ในเรื่อง Mahouka เนี่ยมีตัวละครสาวต่างๆ มานามากมายเลยที่อยู่ล้อมรอบพระเอก ทั้งเพื่อนพี่น้องอะไรต่างๆ นานามากมาย โดยความคิดในการกำเนิดคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็อย่างที่ผมกล่าวไว้เลยก็คือ ถ้าหากเราสามารถกำหนดนางเอกของเราได้เองล่ะ ถ้าหากนางเอกที่เราต้องการเนี่ยเราสามารถกำหนดได้เอง ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คนเขียนก็เขียนไว้ ไม่ได้เป็นไปตามเนื้อเรื่อง เราอยากที่จะลงเรือลำนี้ เราอยากที่จะให้เรือลำนี้แล่นออกสู่ท้องทะเล ไม่ว่าเราจะอยู่กองอวยนี้ หรือว่าเราอยากเชียร์กองอวยนี้ เราก็อยากให้คนนี้ได้กับคนนี้ ปัจจัยเหล่านี้นะครับมันเป็นแรงจูงใจเนี่ยให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมานั่นเองครับ แต่ว่าก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าในคลิปนี้เนี่ยมันก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการอวยเนาะ เกี่ยวกับกองอวยต่างๆนานา เกี่ยวกับเรือแต่ละลำนะครับผมว่ามีลำไหนบ้าง มีใครบ้าง ส่วนใหญ่ๆแล้วนะครับผมก็จะเป็นพลังอวยของเราซะส่วนใหญ่นะครับผมในคลิปนี้ แต่ว่าเนื้อเรื่องจริง ๆ หรือว่าปลายทางของเรื่อง Mahouka เนี่ยมันมีตัวละครที่เรียกว่านางเอกอยู่แล้วนะครับผมมีตัวละครเอกของเรื่องอยู่แล้ว แต่ว่าก็ด้วยความที่ในเรื่องนี้เนี่ยมีตัวละครที่โดดเด่นนานามากมาย มีตัวละครที่สวยมีความน่ารักที่แตกต่างกันไป ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยก่อเกิดกองอวยก่อเกิดเรือหลายลำมากๆเลยนะครับภายในเรื่อง Mahouka แล้ววันนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีเรือกี่ลำ มีกองอวยกี่กองนะครับผมแล้วเราไปดูกันเลย ตัวละครที่ 1 รุ่นพี่มิบุไซยากะไซยากะเป็นสาวสวยที่ผมสีน้ำตาลเข้มยาวกึ่งหางม้า มีดวงตาสีฟ้ากลมโตรูปร่างสมส่วน ลักษณะของเธอมีความน่าดึงดูดใจไปอย่างมาก และเธอยังมีรอยยิ้มที่เป็นมิตร และมีเสน่ห์ในแบบของผู้หญิง ตัวละครนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครสาวสวยคนหนึ่งภายในเรื่องเลยนะครับ แล้วก็ตัวของพระเอกเราเนี่ยก็ได้มีการชมเชยตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับผมว่าเป็นตัวละครที่สวย และตัวของมิบูเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าเธอเนี่ยเคยชอบทัตสึยะมาก่อน เนื่องจากความแข็งแกร่งของทัตสึยะมีความน่าหลงใหล แต่ว่าในภายหลังเนี่ยเธอก็ตระหนักถึงความห่างชั้นกันระหว่างเธอกับทัตสึยะทำให้เธอเนี่ยต้องตัดใจนะครับผมจากทัตสึยะไปนั่นเองครับ
บางทีคงจะเหมือนที่เอริจังบอก ฉันน่ะเคยชอบชิบะคุงเขานะ
ตัวละครสาวคนที่ 2 จิบะเอริกะ ตัวละครสาวแสนสวยที่ผมสีแดงส้ม เป็นคนที่สดใสมองโลกในแง่ดี และก็เป็นคนที่สามารถพึ่งพาได้ เธอนั้นนะครับเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทไม่กี่คนของชิบะทัตสึยะเลย ในเรื่องของความรู้สึกของเอริกาที่มีต่อพระเอกเนี่ยต้องว่ามีความรุนแรงพอสมควรเลย ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่แสดงความรู้สึกโรแมนติกออกมา ไม่แสดงความชอบออกมาอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ตัวละครตัวนี้แสดงออกมาเนี่ยก็คือในเรื่องของคำว่าเพื่อน เป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างพระเอกเรา แล้วก็เป็นคนที่คอยให้กำลังใจทัตสึยะอยู่อย่างเสมอเลย และทัตสึยะเนี่ยก็ยังแคร์เอริกามากเหมือนกัน เอริกาบอกกับตัวเองเสมอว่าเธอไม่ต้องการให้ความรู้สึกโรแมนติก มาทำลายมิตรภาพของพวกเธอสองคน ดังนั้นก็เลยดูเหมือนว่าเอริกาจะรั้งตัวเองเอาไว้ ไม่ให้แสดงความรู้สึก ไม่ให้แสดงอาการที่มากเกินไป ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่สามารถเห็นช่วงเวลาที่เอริกะหึงผู้หญิงคนอื่นที่พยายามเข้าใกล้ทัตสึยะเลย เอริกะนั้นนะครับผมจะเป็น feel แบบว่าฉันชอบนายนะ แต่ว่าฉันไม่แสดงออกมา ก็เลยอยู่ใน feel ของเพื่อนสนิทเพื่อนรักนะครับที่คอยอยู่เคียงข้างกัน
ขอโทษที
แต่บ้า โอ๊ย ถ้ารู้สึกผิดแล้วก็ เดี๋ยวช่วยไปด้วยกันหน่อยสิ
ตัวละครสาวคนที่ 3 ก็คือมิซุอิโฮโนกะ หญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตาที่สามารถจัดอยู่ในขอบเขตของความน่ารักได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้เธอยังมีหน้าอกที่ใหญ่แล้วก็มีรูปร่างที่โค้งมนอีกด้วย เธอนั้นเป็นคนที่สดใสแล้วก็มองโลกในแง่ดี มีความร่าเริงเป็นตัวละครที่สร้างสีสันให้กับกลุ่มเพื่อนอยู่เสมอ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่แสดงความรักต่อทัตสึยะอย่างโจ่งแจ้งมากๆเลยนะครับ ทั้งการแสดงความรู้สึก การถ่ายทอดความรู้สึกออกมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโจ่งแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากๆว่าเธอเนี่ยชอบทัตสึยะมากๆ แล้วก็มีการเปิดเผยนะครับว่าตัวของโฮโนกะเนี่ยประทับใจทัตสึยะเนี่ยตั้งแต่แรกพบแล้ว การพบกันครั้งแรกระหว่างเธอกับทัตสึยะเนี่ยเป็นวันแรกของการสอบเข้าโรงเรียน ในตอนที่ทัตสึยะกำลังทำการทดสอบอยู่นั้น ในขณะนั้นตัวของโฮโนกะเนี่ยได้มีการเห็นทัตสึยะใช้เวทมนต์ตัวของเธอคิดว่าเวทมนต์ของทัตสึยะนั้นมีความสวยงามจนแทบลืมหายใจ มันก็เลยเป็นความประทับใจแรกที่เธอมีต่อทัตสึยะ และพอโฮโนกะได้พบกับทัตสึยะแล้วก็ได้ใช้เวลาร่วมกันเรื่อยๆ ตัวของเธอก็แสดงความรู้สึกออกมาอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่ตอกย้ำแล้วก็ยืนยันความรู้สึกของโฮโนกะได้อย่างชัดเจนก็คือในช่วงของซีซั่นที่ 2 เหตุการณ์แรกเนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่พิกซี่นะครับได้มีการตื่นขึ้นมา และตัวของพิกซี่เนี่ยก็ได้บอกว่าเธอตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกแบบไหนบ้าง ทั้งความรู้สึกที่ว่าฉันอยากเป็นของคุณ ฉันรักคุณ ฉันอย่างนั้นอย่างนี้กับคุณ มันก็จะเป็นเหตุการณ์แรกที่เป็นการตอกย้ำความรู้สึกของโฮโนกะ เหตุการณ์ที่2เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เธอเนี่ยทำช็อกโกแลตวาเลนไทน์อย่างตั้งใจนะครับให้กับทัตสึยะนั่นเอง และก็ยังไม่เพียงแค่นั้นนะครับตัวโฮโนกะเนี่ยเคยสารภาพรักกับทัตสึยะด้วยตัวโฮโนกะนั้นไม่ได้คาดหวังคำตอบ ไม่ได้คาดหวังว่าทัตสึยะเนี่ยจะตอบรับความรู้สึกของเธอ แต่เธอเนี่ยก็ยังคงบอกว่าเธอเนี่ยชอบทัตสึยะแล้วก็รักทัตสึยะมาก และตัวโฮโนกะเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยจะยังคงชอบทัตสึยะต่อไป จนกว่าจะถึงวันที่มีคนอื่นเนี่ยที่เธอสามารถชอบได้ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยมันจะมาวันไหนก่อนนะครับผมก็น้องเล่นรักทัตสึยะขนาดนี้ สิ่งต่างๆที่เธอทำให้ทัตสึยะเนี่ยมันมีความชัดเจนมากๆ แล้วก็มีความจริงใจอย่างมากเลยนะครับผมก็เลยเป็นตัวละครที่น่าเชียร์ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของทัตสึยะเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ็นดูนะครับผมตัวของโฮโนกะพอสมควรเลย อย่างเช่นที่ทัตสึยะเนี่ยเลือกของขวัญนะครับผมที่จะตอบแทนโฮโนกะเขาก็เป็นคนเลือกเอง นี่ก็เลยเป็นกองอวยนะครับผมหรือว่าเรือของโฮโนกะนั่นเองครับ
達也さん、ありがとうございます。私一生大切にします。
ตัวละครสาวคนที่ 4 ก็คือคิตายามะชิซุคุ หญิงสาวที่มีใบหน้าเฉยเมยแล้วก็เสียงที่ค่อนข้างที่จะเฉยเมยเหมือนกัน ตัวเธอนั้นเป็นคนที่ตรงไปตรงมา มีความอ่อนน้อม มีความจริงจัง แล้วก็เป็นคนที่คอยเอาใจใส่คนอื่นไปอย่างมาก ถึงแม้ภายในซีรีส์เนี่ยเราจะไม่เห็นชิซุคุนะครับผมแสดงความรู้สึกหรือว่าแสดงความรักเนี่ยต่อทัตสึยะไม่ได้แสดงอารมณ์ออกมาเลย แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเธอเนี่ยจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับผมต่อพระเอก มีการบอกเป็นในนะครับผมว่าชิซุคุเนี่ยแอบมีความรู้สึกพิเศษบางอย่างนะครับกับทัตสึยะ ซึ่งนั่นเนี่ยอาจจะเป็นความรักก็ได้หรืออาจจะเป็นความชอบก็ได้ อย่างเช่นในการแข่งขันก้าวโรงเรียนเนี่ยทัตสึยะเนี่ยคอยเอาใจใส่คอยดูแลทั้งเรื่องของการปรับแต่ง CAD มีทั้งการให้กำลังใจและก็สอนเรื่องต่างๆให้กับชิซุคุตัวชิซุคุเนี่ยก็มีการแอบแสดงความรู้สึกเล็กๆน้อยๆออกมาเหมือนกัน มีทั้งการจับจ้องพระเอกอยู่ตลอดเวลา มีทั้งการแอบหน้าแดงบ้าง มีทั้งการดีใจบ้างนะครับผมที่ทัตสึยะเนี่ยมาเป็นคนดูแลให้กับเธอ และตัวชิซุคุเนี่ยก็ประทับใจตัวทัตสึยะมากทั้งในเรื่องของความสามารถเรื่องของอะไรต่างๆนานามากมาย ถึงขนาดที่ว่าตัวชิซุคุเนี่ยพยายามจ้างทัตสึยะเนี่ยให้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของตระกูล เธอเนี่ยอยากจ้างให้ทัตสึยะเนี่ยมาดูแลเธอมาทำงาน CAD ให้กับเธอนั่นเองครับ ความรู้สึกของชิซุคุเนี่ย feel มันจะคล้ายๆกับเอริกาเลย ที่มีความรู้สึกพิเศษให้มีความชอบให้ แต่ว่าไม่แสดงออกมา ไม่ได้ออกตัวแรงไม่ได้ออกนอกหน้าแรงเกินไป ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าเธอเนี่ยรู้ตัวเองดีนะครับผมว่าเธอเนี่ยเหมาะสมที่จะชอบหรือเปล่า หรือว่าเธอเนี่ยเหมาะสมทัตสึยะหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนสนิทของเธอเนี่ยที่เธอรักมากๆอย่างโฮโนกะเนี่ยชอบทัตสึยะมากนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเธอก็เลยผันตัวนะครับผมมาคอยให้กำลังใจเพื่อนตัวเองนะครับผมมาคอยช่วยเพื่อนตัวเอง แต่ว่าก็มีการแสดงความรู้สึกบ้างเล็กน้อยนะครับผมต่อตัวของทัตสึยะนั่นเองครับ
คุณทัตสึยะ
ฮะ
มาทำงานกับตระกูลฉันได้ไหม ไม่ได้ล้อเล่นนะ ไม่ต้องทำงานให้เราเท่านั้นก็ได้
ตัวละครสาวคนที่ 5 ก็คืออาเคจิเอมิ สาวน้อยน่ารักที่ผมสีแดงที่ส่องประกายแวววาวราวกับทับทิม เธอนั้นเป็นคนที่ hyper เข้ากับคนอื่นได้ง่าย มีท่าทางขี้เล่น เป็นคนที่คอยสร้างสีสันให้กับกลุ่มเพื่อน ทั้งคอยเสียสละ คอยสร้างความประทับใจต่างๆนานาให้กับกลุ่มเพื่อนเป็นอย่างมาก หลายๆคนก็จะสงสัยเนี่ยว่าเอมิเนี่ยนะจะมาเข้าในคลิปนี้ได้ แต่เรื่องของเอมิเนี่ยก็มีความน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ ในตอนแรกเนี่ยถึงแม้ว่าเอมิเนี่ยจะไม่ได้สนใจทัตสึยะมากนัก อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากที่เธอเนี่ยได้เห็นทักษะวิศวกรเวทมนต์เนี่ยของทัตสึยะทำให้ตัวเอมิเนี่ยเริ่มเคารพทัตสึยะมากขึ้น แล้วก็รู้สึกสนใจทัตสึยะมากด้วย และตัวเอมิเนี่ยก็เป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะครับที่ได้เต้นรำกับทัตสึยะนะครับในวันจบของการแข่งขัน9โรงเรียน และเอมิเนี่ยก็ได้ให้ช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์เนี่ยกับทัตสึยะด้วยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยสาวกนะครับผมของคนที่ชอบตัวละครสาวตัวเล็กน่ารักมีความสดใสเนี่ยเขาคงลงเรือลำนี้แล้วแหละครับ
ここにいた。スバル、こっちこっち。シバくん、変なおせっかい焼くと怒られちゃいそう。
ありがとう。
ในเมื่อเราพูดถึงโฮโนกะชิซุคุแล้วก็เอมิไปแล้ว เราจะพลาดตัวละครตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับผมก็คือตัวละครซาโตมิซุบารุ หญิงสาวสวมแว่นนะครับที่รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็มีความน่ารักอยู่พอสมควรเลย เธอนั้นเป็นตัวละครสาวแว่นนะครับที่มีความซึนอยู่พอสมควรเลยนะครับทั้งเรื่องของการแสดงความรู้สึก เรื่องของนิสัยต่างๆนานาที่แสดงออกมา มันเหมือนกับว่าเป็นการแสดงละครเป็นการแบบว่าปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าตัวซูบารุเนี่ยมักจะถูกเปรียบเทียบนะครับกับตัวของวาตานาเบะมาริทั้งในด้านของบุคลิกภาพแล้วก็รูปร่างหน้าตาด้วยซึ่งมีความคล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็มีความเหมือนกันอยู่ในตอนแรกที่เธอพบกับทัตสึยะเนี่ยเธอก็ไม่ได้ข้องใจนะครับผมในการที่ทัตสึยะเนี่ยมาเป็นคนคุมให้มาเป็นโค้ชให้นะครับในการแข่งขันข้าโรงเรียนแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะครับผมทั้งช่วงซ้อมแล้วก็ช่วงการแข่งขันข้าโรงเรียนทำให้ความสนิทของทัตสึยะกับซูบารุเนี่ยมีความเพิ่มมากขึ้นถึงขนาดที่ว่าซูบารุเนี่ยได้มีการเอาช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์เนี่ยกับทัตสึยะเหมือนกันเลยสำหรับใครเนี่ยที่ชอบตัวละครสาวแว่นนะครับตัวละครตัวนี้ก็น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ
受け取ってくれたまえ。
里見、今日は一段と芝居がかっているな。
ตัวละครสาวคนต่อไปเนี่ยก็คืออาจารย์โอโนะฮารุกะครับต้องบอกว่าเรามาถึงขั้นที่ค่อนข้างสูงแล้วนะครับผมก็คือเรามาถึงขั้นอาจารย์แล้วโดยฮารุกะเนี่ยเป็นหญิงสาวสวยเลยนะครับที่มีเสน่ห์แบบพิเศษถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะมีหน้าตาที่คล้ายเด็กแต่ว่ารูปร่างของเธอเนี่ยไม่เด็กเลยนะครับตัวของเธอนั้นเป็นคนที่สบายๆนะครับมีเสน่ห์ของความเป็นผู้ใหญ่อย่างชัดเจนเลยในเรื่องของความสัมพันธ์กับทัตสึยะเนี่ยต้องบอกว่าถึงแม้ฮารุกะเนี่ยจะมีความแก่กว่าทัตสึยะถ้าพูดถึงในเรื่องของลูกศิษย์ของอาจารย์โคโคโนเอะยาคุโมะเนี่ยตัวทัตสึยะเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นพี่แล้วก็มีการเปิดเผยนะครับผมว่าในตอนที่ฮารุกะเนี่ยอยู่กับทัตสึยะ เธอเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งเลยนะครับผมเมื่ออยู่กับเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในตอนที่ทัตสึยะนะครับมาขอให้ฮารุกะเนี่ยทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เนี่ยเธอเนี่ยก็จะรู้สึกหงุดหงิดบ้างนะครับผมว่ามาใช้เธออีกแล้วแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดเนี่ยที่ทัตสึยะเนี่ยสามารถอ่านความคิดของเธอได้เรือของฮารุกะเนี่ยก็เลยมีความน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับผมก็คือเรือของอาจารย์เอง
<laughs> ฉันไม่ใช่ผู้หญิงร้ายกาจอะไรแบบนั้นนะ
ตัวละครสาวคนต่อไปเนี่ยก็คืออิจิฮาระซูซูเนะครับตัวซูซูเนะเนี่ยเป็นคนที่มีใบหน้าเคร่งขรึมแล้วก็แสดงความรู้สึกเคร่งขรึมตลอดเวลาเลยตัวเธอนั้นเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ครับมีไหวพริบมีความเฉลียวฉลาดแล้วก็เป็นคนที่วิเคราะห์หลายๆอย่างเก่งมากๆมีหลายครั้งเลยนะครับที่ทัตสึยะเนี่ยชมเธอนะครับผมในเรื่องของพรสวรรค์ในการเข้าใจกลไกของเวทมนต์เนี่ยหลังจากที่ได้เห็นเพียงแค่ครั้งเดียวพระเอกก็จะ feel แบบว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับรุ่นพี่ทำไมรุ่นพี่เก่งจังเลยครับถึงแม้ว่าเวลาปกติเนี่ยเธอจะไม่ค่อยพูดนะครับเหมือนกับว่าเธอเนี่ยเป็นคนพูดไม่เก่งแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับเธอเป็นคนที่แสดงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาพูดอย่างตรงไปตรงมาด้วยและเธอเนี่ยยังเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบมากกว่าใครด้วยเอาจริงแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยเกือบไม่ได้เข้ามาอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับผมก็เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรออกมาเลยสักนิดเดียวแต่มีสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เธอสามารถเข้ามาอยู่ในคลิปนี้ได้ก็คือเธอกับทัตสึยะเนี่ยมีความคิดนะครับผมที่คล้ายๆคลึงกันทั้งแนวคิดแล้วก็หลักการเกี่ยวกับเวทมนต์แล้วก็แนวคิดในเรื่องต่างๆนานามากมายเธอกับทัตสึยะเนี่ยมีความเข้ากันได้อย่างน่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับผมถ้าหากเป็นในเรื่องของวิชาการเรื่องความรู้ต่างๆนานาจนถึงขั้นที่ว่ามายุมิเนี่ยได้มีการแซวทัตสึยะเลยนะครับผมว่าทัตสึยะเนี่ยชอบแบบรินจังงั้นหรอคือความคิดของทัตสึยะกับซูซูเนะเนี่ยมันเข้ากันได้ถึงขั้นนั้นเลยทีเดียว
เยี่ยมยอดมากครับ รุ่นพี่จิฮาระ
แต่ถึงอย่างนั้น ในเวลาแค่นั้นน่ะทำได้ยังไงกันนะ
ในเมื่อเรามาทางฝั่งของกลุ่มบริหารหรือว่ากลุ่มของสภานักเรียนแล้วเนี่ยเรามาดูกับตัวละครตัวนี้กันเลยครับก็คือวัตานาเบะมาริหญิงสาวที่เป็นสาวสวยนะครับมีความสูงผมดำพร้อมกับมีดวงตาสีน้ำตาลทองเธอนั้นเป็นคนที่มีความโดดเด่นทั้งบุคลิกที่แข็งแกร่งมีระเบียบวินัยมีออร่าของความเป็นพี่สาวแล้วก็มีความน่ารักเล็กๆน้อยๆเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากตัวละครตัวนี้ไม่มีแฟนนะครับผมเรือลำนี้เนี่ยอาจจะแล่นไปเร็วกว่านี้หรือว่าแล่นไปไกลกว่านี้ก็ได้ก็เพราะว่ามาริกับทัตสึยะเนี่ยมีความสนิทสนมกันมากพอสมควรเลยครับมาริเนี่ยไว้ใจทัตสึยะอย่างมากเลยนะครับแล้วก็มองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถเป็นอย่างมากและมาริเนี่ยก็เป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะครับผมที่ชอบแกล้งทัตสึยะอยู่บ่อยๆและตัวของทัตสึยะเนี่ยก็มีการทำให้มาริเนี่ยรู้สึกเขินอายหรือว่าหน้าแดงบ้างเหมือนกันอย่างเช่นในตอนที่มาริเนี่ยประสบอุบัติเหตุแล้วก็เข้าโรงพยาบาลมายุมิเนี่ยก็เป็นคนบอกว่าคนที่ไปถึงเธอคนแรกเป็นทัตสึยะคุงนะทัตสึยะเนี่ยเป็นคนที่อุ้มเธอมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมก็ได้มีการทำให้มาริเนี่ยหน้าแดงบ้างเล็กน้อยแล้วก็อย่างเช่นในตอนที่มาริเนี่ยทำข้าวกล่องนะครับผมมาเองทัตสึยะเนี่ยก็แสดงความรู้สึกไม่แปลกใจเลยนะครับผมที่มาริเนี่ยทำกับข้าวมาเองก็เพราะว่าดูจากมือเอยรู้จักอะไรเอยนะครับผมก็บ่งบอกอยู่แล้วว่ามาริเนี่ยทำกับข้าวเป็นประจำอยู่แล้วในการที่ทัตสึยะเนี่ยแสดงความรู้สึกไปอย่างนั้นนะครับผมมันก็สร้าง Impact ให้กับมาริพอสมควรเลยแต่ว่าเรือลำนี้นะครับผมเรือของมาริเนี่ยก็ดูจะไปได้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับผมด้วยความที่เธอเนี่ยมีแฟนแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยากสักนิดนึงนะครับผมสำหรับเรือลำนี้
<laughs> ขอบใจนะ คงจะมีแต่ทัศยคุงนี่แหละที่บอกว่าฉันเป็นผู้หญิงที่งดงามอะนะ
ตัวละครสาวคนต่อไปเนี่ยก็คือคุณนากาโจอาซึสะครับอาซึสะก็เป็นหญิงสาวนะครับที่มีความตัวเล็กน่ารักเลยทีเดียวเธอนั้นเป็นหญิงสาวอัจฉริยะนะครับที่มีความเก่งทั้งด้านเทคนิคแล้วก็ด้านปฏิบัติเลยโดยเธอแสดงออกมาในทั้งความเป็นผู้ใหญ่นะครับผมความเป็นเด็กน่ารักความเป็นโอตาคุเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีความแบบปั๊มๆเป๋อๆบ้างนะครับผมสำหรับตัวของอาซึสะโดยตัวของทัตสึยะเนี่ยก็ได้มีการอธิบายเกี่ยวกับเธอนะครับผมว่าเธอเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับกระรอกความรู้สึกของอาซึสะที่มีต่อทัตสึยะเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของความสงสัยครับตัวเธอเนี่ยก็มีการสงสัยนะครับผมว่าทัตสึยะเนี่ยอาจจะเป็นทอรัสซิลเวอร์ก็ได้นะส่วนถ้าหากเป็นในเรื่องของความชอบหรือว่าความชื่นชมความรักเนี่ยเธอจะมีให้กับทอรัสซิลเวอร์ครับผมหรือว่าอุปกรณ์ที่ทอรัสซิลเวอร์ได้เป็นคนสร้างขึ้นมาอย่างเช่นที่เธอเนี่ยอธิบายสรรพคุณนะครับผมของทอรัสซิลเวอร์ออกมาอย่างโจ่งแจ้งแล้วก็ชัดเจนทั้งพูดถึงความโดดเด่นของทอรัสซิลเวอร์สรรพคุณของ CAD สิ่งที่ตัวละครอาซุสะแสดงออกมาเนี่ยมันมีทั้งความเป็นโอตาคุเล็กน้อยความเป็นแฟนคลับนะครับผมความคลั่งรักทอรัสซิลเวอร์ไปอย่างมากเลยครับ
ความใส่ใจกับการใช้งานไม่จมไปกับเทคโนโลยีชั้นสูงฉันชื่นชมคุณนะคะท่านสิวะ
ในกลุ่มของสภานักเรียนกลุ่มบริหารเนี่ยเราจะขาดตัวละครตัวนี้ไปไม่ได้เลยนะครับผมก็คือตัวละครประธานซาเอกุสะมายุมิต้องว่าเรือลำนี้นะครับผมเป็นเรือที่แรงแบบแรงมากๆเลยนะครับผมสำหรับเรือของประธานมายุมิ โดยมายุมิเนี่ยก็เป็นหญิงสาวนะครับผมที่มีความงามแบบงามงามเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะมีความตัวเล็ก แต่ว่าทั้งแขนขารูปร่าง body ของเธอเนี่ยก็มีความสมส่วน ทั้งขนาดสะโพกหน้าอกเอวเนี่ยมีความสมส่วน มีความแบบว่า perfect มากๆ ประธานมายุมิเนี่ยเหมาะกับคำว่าพี่สาวอย่างสมบูรณ์แบบเลย เธอนั้นเป็นคนที่เอาใจใส่ผู้อื่นไปอย่างมาก เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่คอย take care แล้วก็คอยให้กำลังใจคนอื่นอยู่อย่างเสมอ แต่ในบางครั้งเนี่ยเธอก็มีมุมของความเป็นเด็ก ความขี้อาย ความเป็นเด็กขี้แกล้ง แล้วก็มีมุมของความน่ารักต่างๆนานามากมายเลยนะครับผมสำหรับประธานซาเอกุสะ ความรู้สึกที่มายุมิมีให้กับทัตสึยะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่นะครับผมในหลายๆแง่มุม ก็เพราะว่าเธอเนี่ยมองว่าทัตสึยะเนี่ยเป็นคนที่พิเศษสำหรับเธอครับ มายุมิเนี่ยมองว่าทัตสึยะเนี่ยมีความเหมาะสมครับที่จะเป็นแฟนของเธอหรือว่าเป็นคนรักของเธอในอนาคต มายุมิเนี่ยรู้สึกสบายใจทุกครั้งเลยนะครับผมในตอนที่เธอเนี่ยอยู่กับทัตสึยะ และตัวของมายุมิเนี่ยก็แสดงความหึงหวงต่อทัตสึยะอย่างชัดเจนมากๆ อย่างเช่นเมื่อใดก็ตามเนี่ยที่ทัตสึยะชมผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าเธอเนี่ยตัวของมายุมิเนี่ยก็จะแสดงความหึงหวงออกมาครับ ในตอนที่ทัตสึยะเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสมาเนี่ยตัวมายุมิเนี่ยก็จะแสดงอาการเป็นห่วงอย่างชัดเจนมากๆออกมาครับ ก็ต้องบอกว่าเรือของมายุมินะครับผมหรือว่ากองอวยของมายุมิเนี่ยเป็นกองที่น่าเชียร์มากๆ และผมเนี่ยก็อยู่เรือลำนี้เหมือนกัน เพราะว่าความรู้สึกที่มายุมิเนี่ยมีต่อทัตสึยะเนี่ยมันชัดเจนมากๆเลย ทั้งความรักความรู้สึก มันไม่ได้เป็นแค่ในเรื่องของรุ่นพี่รุ่นน้อง หรือว่าเป็นในเรื่องของน้องชายพี่สาว แต่ว่าเป็นในเรื่องของความรักอย่างชัดเจนเลย ตัวมายุมิเนี่ยเป็นได้ทุกอย่างเลยนะครับผมสำหรับทัตสึยะ ทั้ง feel ผู้ใหญ่แบบรุ่นพี่ feel กันเองในแบบของเพื่อน แล้วก็ feel แบบเด็กๆนะครับผมแบบคนที่อายุน้อยกว่า แล้วก็บวกกับรูปร่างหน้าตาบุคลิกภาพนิสัยของมายุมิเนี่ยมันลงตัวมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ก็เลยเป็นกองอวยที่น่าเชียร์ยังไงล่ะครับ
やあね、チョコレートよ。
ありがとうございます。
ねえ、食べてみて。
今ですか？
うん、感想を聞かせてほしいの。
เดี๋ยวมากับตัวละครแนวพี่สาวอีกคนนึงดีกว่านะครับผมก็คือตัวละครซากุไรโฮนามิโฮนามินะครับเป็นผู้หญิงที่มีความร่าเริง มีชีวิตชีวา แล้วก็มีความสวยไปอย่างมากเลย ตัวของเธอนั้นนะครับเอ็นดูทัตสึยะเนี่ยเปรียบเสมือนกับน้องชายคนหนึ่งของเธอเลย เธอเนี่ยได้มีการแสดงความรู้สึกต่างๆนานา มีการแชร์ความรู้สึกแชร์ความคิดเห็นนะครับทัตสึยะบ่อยๆ ครั้ง และบ่อยครั้งมากๆเลยนะครับที่เธอเนี่ยแสดงอาการเป็นห่วงทัตสึยะออกมาครับ แต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมที่ตัวละครตัวนี้ไม่สามารถไปต่อได้หรือว่ามีบทบาทมากกว่านี้แล้ว ก็เพราะว่าอายุขัยของเธอเนี่ยได้หมดลงไปซะแล้วครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยก่อนที่เธอจะเสียชีวิตนะครับ เธอก็ได้มีการทำหน้าที่นะครับเปรียบเสมือนกับพี่สาวคนหนึ่งของทัตสึยะเลย ที่ได้มีการบอกความรู้สึกต่างๆนานาเนี่ยให้กับทัตสึยะฟังนะครับก่อนที่เธอเนี่ยจะจากไป
達也君は私のような超生体、作られた人間じゃない。
ガーディアンになる必要なんてないはずなのに。
ตัวละครต่อไปเนี่ยก็เป็นกองอวยนะครับที่มีคนเชียร์เยอะมากๆเหมือนกันเลยนะครับผมก็คือตัวละคร แองเจลิน่าคุโดชิลหรือว่าลีน่าครับหญิงสาวแสนสวยนะครับที่มีผมสีบรอนซ์ดวงตาสีฟ้าที่มีความโดดเด่นและก็มีความน่ารักไปอย่างมากตัวเธอเนี่ยได้รับการกล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในสองราชินีของโรงเรียนมัธยมปลายลำดับที่1เลยทีเดียวเธอนั้นเป็นคนที่มีความสุภาพเรียบร้อยมีความเป็นมิตรบางครั้งเนี่ยก็มีความซินเดอเรลล่นะครับที่มีความน่ารักมีทั้งความปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อในแบบของเด็กๆความลนลานบางครั้งเนี่ยก็มีทั้งความเป็นผู้ใหญ่ความน่านับถือเหมือนกันก็มีเสน่ห์ของตัวละครตัวนี้นะครับผมนอกเหนือจากรูปร่างหน้าตาที่มีความสวยความน่ารักมากๆแล้วก็บวกกับว่ามีผม twintail สีทองแล้วเนี่ยสิ่งที่พิเศษที่สุดของตัวละครตัวนี้นะครับผมก็คือความซินเดอเรลล่ครับต้องว่าผู้ชายร้อยทั้งร้อยนะครับมักจะแพ้ตัวละครหญิงเนี่ยที่เป็นตัวละครซินเดอเรลล่ครับมีทั้งเรื่องของปากไม่ตรงกับใจ มีทั้งการบ่นนะครับผมแต่ก็ทำมีทั้งการบอกไม่ชอบแต่ก็ชอบอย่างเช่นแบบว่าฉันไม่ได้ทำเพื่อนนายหรอกนะอย่าเข้าใจผิดไปคือมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์แล้วมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครที่เป็นซินเดอเรลล่แล้วก็บวกกับความที่มีผม twintail สีทองเนี่ยโอ้โหมีเสน่ห์มากๆลีน่าเนี่ยมีความรู้สึกพิเศษต่อทัตสึยะอย่างชัดเจนมากๆเลยทั้งความรู้สึกโรแมนติกความชอบความรักเนี่ยมีกับทัตสึยะทั้งหมดเลยถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่อยากยอมรับมันก็ตามอย่างเช่นที่เธอนะครับตั้งใจจะมอบช็อกโกแลตวาเลนไทน์เนี่ยให้กับทัตสึยะครับแต่ว่าเธอเนี่ยก็มีความซินเดอเรลล่นะครับผมไม่ยอมให้สักทีและสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาทะเลาะกับตัวเองนะครับผมว่าทำไมฉันต้องมารู้สึกแบบนี้ทำไมฉันต้องให้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมซึ่งมีความน่ารักมากๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะสังเกตได้ว่าตัวละครตัวนี้ยังมีปมอยู่นะครับผมที่ยังไม่ได้แก้ถ้าหากพระเอกหรือว่าทัตสึยะเนี่ยได้มีการแก้ปมนี้นะครับผมให้กับลีน่ามันสามารถเป็นการปักธงลีน่าได้เลยทีเดียวครับและหลังจากนั้นเนี่ยความรู้สึกของเธอเนี่ยมันก็จะแสดงออกมามากขึ้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปอีกส่วนมากคนที่ชอบตัวละครตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมพูดไปแหละว่าชอบคนที่แบบปากไม่ตรงกับใจชอบตัวละครแบบว่าผมสีทองชอบตัวละครที่มีความสดใสร่าเริงแบบลีน่านั่นเองครับซึ่งถามว่าตัวละครตัวนี้ผมเชียร์ไหมผมก็เชียร์อยู่นะครับผมสำหรับลีน่า
バレンタインデーにチョコレートは有名なジャパンカルチャーだもの。ううん。私が個人的な贈り物をしたりしたら、いろいろと問題が発生するのよ。そうなの？
ก่อนที่เราจะไปถึงตัวละครสุดท้ายเนี่ยแล้วเรามาแวะตัวละครตัวนี้กันก่อนก็คือคุณฟูจิบายาชิเคียวโกะเธอนั้นเป็นหญิงสาวที่มีผมสีเข้มมัดเป็นหางม้าที่ด้านหลังและเธอเนี่ยยังเป็นคนที่มีหุ่นที่สวยงามแล้วก็มีความน่าหลงใหลไปอย่างมากแล้วก็บวกกับรอยยิ้มแล้วก็ทัศนคติที่เป็นมิตรของเธอนะครับผมทำให้เธอเนี่ยมีความแพรวพราวมีความเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบมากๆและบางครั้งเคียวโกะเนี่ยก็มีด้านซุกซนมีความเจ้าเล่ห์มีความขี้เล่นบ้างนะครับผมในบางครั้งความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับทัตสึยะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของงานครับมีทั้งแบ่งปันข้อมูลทำงานร่วมกันนะครับผมในงานต่างๆนานาแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเคียวโกะเนี่ยก็ได้มีการหยอกล้อทัตสึยะบ้างเหมือนกัน ทั้งเธอเนี่ยได้มีการเอาช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์เนี่ยกับทัตสึยะด้วย ซึ่งเป็นการให้ล่วงหน้านะครับที่ค่อนข้างที่จะนานเลยกว่าจะถึงวันจริง และเธอเนี่ยก็ได้มีการหยอกล้อทัตสึยะด้วยนะครับผมว่าไม่พอใจเหรอที่เป็นช็อกโกแลตแบบธรรมดาแบบช็อกโกแลตตามธรรมเนียมอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันก็จะแสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่นะครับที่มีความน่ารักมากๆเลย
が早いけど義理チョコよ。
義理ですか？
義理じゃ不満？
いえ、全く。
ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรือลำสุดท้ายนะครับผมหรือว่ากองอวยสุดท้ายแล้วแหละ ซึ่งเป็นกองอวยที่มีความยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับผมก็คือตัวละครชิบะมิยุกิเอาจริงๆจะบอกว่าเป็นตัวละครอวยไหมมันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้ถูกกำหนดนะครับผมให้เป็นตัวเอกของเรื่อง Mahouka นั่นเองเนาะหญิงสาวที่มีความสวยแล้วก็ความน่ารักที่ไม่แพ้ใคร แขนขาที่มีความเรียวบาง ผิวขาวราวกับหิมะ และมีเสน่ห์ที่น่าดึงดูดใจเป็นอย่างมาก เธอนั้นเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมีมารยาท มีความเป็นผู้หญิง มีความเป็นกุลสตรีที่สูงมากๆ ถ้าพูดถึงความรู้สึกที่มิยุกิมีกับทัตสึยะเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะครับผมนอกเหนือจากคำว่าความรัก เธอเนี่ยมักจะแสดงความรักต่อทัตสึยะมากจนเกินไปด้วยนะครับผมในบางครั้ง เธอเนี่ยทุ่มเทให้กับทัตสึยะนะครับอย่างเต็มใจ แล้วก็พร้อมที่จะดูแลแล้วก็ปฏิบัติทัตสึยะอย่างดีที่สุด ความรักที่มิยุกิมีต่อทัตสึยะเนี่ยมันมากกว่าความรักแบบพี่น้อง ความรู้สึกที่เธอมีกับพี่ชายเนี่ยมันเป็นความรักแบบโรแมนติกนะครับผมแบบชายกับผู้หญิง แบบผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยที่เขามีกัน เธอนั้นแสดงความรู้สึกชอบออกมาอย่างชัดเจนมากๆเลยครับ ทั้งความรู้สึกหึงหวงเวลาที่คนอื่นมายุ่งกับพี่ชาย ทั้งความรู้สึกโกรธเมื่อมีคนเนี่ยพูดถึงพี่ชายในทางที่ไม่ดี ในการที่มิยุกิเนี่ยจะไปชอบผู้ชายคนอื่นเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยทีเดียว ก็เพราะว่าเธอนั้นนะครับได้อุทิศทั้งกายและใจอุทิศทั้งชีวิตเนี่ยให้กับพี่ชายของเธอไปแล้ว นี่ก็คือเรือของมิยุกินั่นเองครับผมซึ่งเป็นเรือที่แล่นได้ไกลมากๆ แล้วก็เป็นเรือที่แล่นได้เร็วโคตรๆก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับผมว่ามิยุกิเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากๆ ทั้งความน่ารักนิสัยเรื่องของความสามารถที่มีความเก่งกาจและเรื่องของความรู้สึกที่เธอมีกับพระเอกเนี่ยก็ว่าไม่แพ้ใครเลยทีเดียว แล้วก็น่าจะมากกว่าใครทั้งหมดเลยแหละ ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมก็ไม่แปลกใจเลยเนี่ยที่มีคนเนี่ยอวยเธอเยอะมากๆ มีคนชอบเธอเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครมิยุกินั่นเอง
どうぞ召し上がってください。みゆきがお兄様のためだけにご用意したバレンタインチョコレートです。
นี่ก็จะเป็นหญิงสาวทั้งหมดนะครับที่ผมได้ยกมาเป็นตัวอย่างในคลิปนี้นั่นเองครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากเราพูดถึงฉบับของมังงะแล้วก็ฉบับของ Light Novel เพิ่มเติมเนี่ยมันจะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะมากๆเลย ซึ่งผมไม่อยากให้คลิปนี้นะครับผมมันเป็นคลิปที่ยาวมากจนเกินไป ผมเลยยกตัวละครหลักๆนะครับผมตัวละครที่เราสามารถเห็นได้ในอนิเมะนั่นเอง โดยรวมๆแล้วนะครับผมก็จะเป็นตัวละครเหล่านี้เลยนะครับที่ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันหรือว่าได้เห็นกันนะครับผมในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยู่เรือลำไหนหรือว่าอยู่กองอวยกองไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าหากใครเนี่ยมีตัวละครที่อวยหรือว่าตัวละครที่ชอบเนี่ยนอกเหนือจากตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ตัวผมเนี่ยก็อยากที่จะรู้เหมือนกันนะครับผมว่าทุกๆคนเนี่ยชอบตัวละครแบบไหนชอบใครกันบ้างนะครับผมในเรื่องของ Mahouka แล้วก็อยากให้ใครเนี่ยมาเป็นนางเอกนะครับผมในดวงใจของคุณในคลิปนี้นะครับถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนตกหล่นยังไงเนี่ยผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับในคลิปของการอวยครั้งนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือในช่องของผมเนี่ยผมได้มีการกำลังเริ่มทำซีรีส์ใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมภายในช่องซึ่งในอีกไม่นานเนี่ยผมก็จะได้มีการปล่อยซีรีส์ใหม่นะครับผมออกมาในช่องแล้วนั่นเองก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์ใหม่เนาะส่วนจะเป็นซีรีส์เรื่องอะไรเนี่ยก็ต้องรอติดตามชมกันเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ